สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เคารพและศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ ผมอั้มตลาดแกรนด์ครับ วันนี้จะมาให้ชมเหรียญเสมาหลวงพ่อกั่นนะครับ สร้างโดยหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ พ.ศ. 2505 นะครับ จะมีทั้งหมด 4 พิมพ์นะครับ แต่พิมพ์ที่นิยมก็คือจะเป็นพิมพ์รัดประคตพิมพ์ที่ 1 เนี่ยแหละครับ สร้าง 1,000 เหรียญนะครับ ที่ออกวัดสะแก แต่ถ้าออกวัดพนกก็จะสร้าง 2,000 เหรียญนะครับ ถ้าวัดพนกด้านหลังก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ นี่ที่ระลึกในการยกศาลาวัดพนกนะครับ จะสร้างวัดพนกก่อนนะครับ แล้ววัดสะแกก็นำบล็อกมาสร้างวัดสะแกนะครับ ก็จะเช่าทุกสภาพนะครับ เสมา 05 รุ่นนี้นะครับ เก๊มีนะครับ แล้วก็ดูเนื้อหาเป็นหลักนะครับ อย่างที่บอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนิยมห้อยเปรยๆนะครับ ด้านหลังก็จะสึกนะครับ ดูความคมชัดลึกของพิมพ์พระนะครับ ถ้าดูรุ่นนี้ได้ก็ดูเสมาหลวงพ่อกั่นรุ่นแรกได้นะครับ ขอเบ็ด 2469 นะครับ สวยๆก็หลายสิบล้านแล้วตอนนี้ สภาพแบบนี้ถ้าเป็นขอเบ็ดก็หลายแสนนะครับ หลวงปู่ดู่ท่านก็สร้างเป็นเกจิท่าน เกจิครูบาอาจารย์ท่านนะครับ ที่ครูอุปัชฌาย์ท่านนะครับ ก็คือหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะครับ ใต้ฐานเนี่ยจะมีรอยจาร 2 รอยทุกเหรียญนะครับ หลวงปู่ดู่ท่านอาจารย์ บางเหรียญก็จะมีตรงสังฆาฏิมั่ง แต่ในพิมพ์ 2 3 4 ไปเนี่ยจะมีจารด้านหลังแบบ 10 รอยจารก็มีนะครับ สวยๆก็อันนี้ก็จะราคาแพงหน่อย อันนี้จะเป็นวัดพนกปี 13 นะครับ อันนี้ก็ห่างกันหลายปีนะครับ นี่จะไม่มีรัดประคตนะครับ ไม่มีพ.ศ. ครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่มีนะครับ ก็ยินดีรับเช่าทุกสภาพนะครับ ราคาก็ตามที่ตกลงกันนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ